วิธีปรับพลังงานฮวงจุ้ยด้วยตนเอง EP 14 พื้นห้องน้ำยกสูง ฐานชักโครกยกสูง ทำให้เงินไม่เข้าบ้าน จริงไหม สำหรับเรื่องระดับพื้นห้องน้ำในศาสตร์ฮวงจุ้ย เป็นสิ่งที่หลายๆท่านเกิดความวิตกกังวล เพราะมีซินแสบางท่านออกมาให้ข้อมูลอยู่เสมอว่า ระดับพื้นห้องน้ำชั้นล่างต้องอยู่ต่ำกว่าพื้นบ้าน 10-12 เซนติเมตร การเงินถึงจะไหลเข้าบ้าน จึงทำให้ท่านต้องเสียเงินจ้างช่าง มาทุบพื้นห้องน้ำเพื่อปรับระดับที่มีค่าใช้จ่ายตามมามากมาย ซึ่งถ้าหากท่านเข้าใจในเรื่องของหลักพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงคืออะไร ตามที่ผมนำเสนอมาตลอด ท่านจะไม่ถูกข้อมูลในลักษณะนี้ครอบงำให้เกิดความวิตกกังวลใดๆ เพราะพลังงานฮวงจุ้ยก็คือ ประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศ ที่อยู่ภายนอกตัวอาคาร ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก ผ่านประตูและหน้าต่างทุกๆบาน เข้าสู่ภายในตัวบ้าน จึงทำให้พลังงานฮวงจุ้ยไม่ได้ไหลมาตามพื้นดิน ไม่ได้ไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำ จึงไม่จำเป็นจะต้องปรับระดับพื้นห้องน้ำ แต่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาอีกว่า ถ้าฐานชักโครกยกสูง จะต้องทุบทิ้งเพื่อปรับให้ระดับฐานชักโครกต่ำลงมาเสมอกับพื้นห้องน้ำ เรื่องนี้หลักคิดง่ายๆก็คือ ถ้าท่านคิดว่าชักโครกคือหัวใจหลักที่ทำให้การเงินไหลเข้าบ้าน แล้วจะมีทรัพย์เก็บ โดยจะต้องทำระดับพื้นให้ต่ำลงมา ตัวชักโครกก็มีความสูงอยู่แล้ว การที่ท่านปรับระดับพื้นห้องน้ำหรือทุบฐานชักโครกออกเพื่อให้ต่ำลงมา ก็ไม่มีทางทำให้ความสูงของตัวชักโครกต่ำลงมาเสมอกับพื้นห้องน้ำเพื่อให้การเงินไหลเข้ามากักเก็บ ดังนั้นบ้านที่มีพื้นห้องน้ำยกสูงอยู่แล้ว หรือห้องน้ำที่มีฐานชักโครกยกสูง ไม่จำเป็นจะต้องทุบทิ้ง และปรับระดับความสูง ให้ได้ตามขนาด ส่วนบ้านที่กำลังจะออกแบบ ท่านต้องเข้าใจในส่วนนี้ว่า ในสมัยก่อนการยกฐานชักโครกให้สูงขึ้น หรือการออกแบบพื้นห้องน้ำให้สูงกว่าระดับพื้นบ้าน เป็นวิธีการทำเพื่อระบบบำบัดปฏิกูลที่ฝังอยู่ใต้ดิน แต่ในยุคสมัยนี้ ระบบต่างๆได้พัฒนาไปมากขึ้น ท่านสามารถออกแบบบ้านให้ระดับพื้นห้องน้ำเสมอกับพื้นด้านนอก แล้วมีธรณีป้องกันสิ่งสกปรกไหลออกจากห้องน้ำหรือออกแบบพื้นให้ต่ำลงไปตามความเป็นจริง โดยไม่มีตัวเลขใดๆมากำกับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน สรุป ระดับพื้นห้องน้ำ ความสูงของฐานชักโครก ไม่ได้ส่งผลให้เงินไม่ไหลเข้าบ้าน แล้วมากักเก็บอยู่ในนั้น เป็นเพียงข้อมูลเชิงลบที่ซินแสบางท่านนำมาใช้ในการหาผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ยเท่านั้น ครับ